อ่ะตื่นเต้นแค่ไหนและซีรีส์เรา
อะไร ไง เดินเดินทางมาถึงจุดที่
ถึงถึงถึงวันที่จะต้องลงสนามสักทีแล้วเนี่ย
ตื่นเต้นไหมอุ้ย ตื่นเต้นจนทำไมหลุด
อาโป
ตื่น
ขออภัยขออภัยแป๊บนึง
เอา
ตื่นเต้นนิดนึงครับตื่นเต้นนิดนึง
เออ
อืม
เอ่อมันจะคือมันก็พรุ่งนี้แล้วเนาะ
อืม
เขารู้สึกว่า เอ่อ ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่แบบให้การตอบรับเอ่อให้การยอมรับแล้วก็การตอบรับเป็นอย่างดี ตลอดเวลาที่ผ่านมาเราแบบ เหมือนพวกเราและทีมวิ่งอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยมีจะมีใครวิ่งไปพร้อมกับเราหรือเปล่า จะเข้าใจเนื้อเรื่องที่เราพยายามจะสื่อสารหรือเปล่า แต่พอ trailer มัน on ปั๊บแล้วจนกระทั่งวันนี้ที่ทุกคนให้การตอบรับที่ดีอ่ะ พวกเราปลื้มใจมากว่าแบบเฮ้ย เดินอยู่ข้างๆกันต่อไปนะอะไรเงี้ย
ไม่
ครับเหมือนที่อาโปบอกทุกอย่างเลยครับเอ่อรู้สึก
กับ
รู้สึกดีใจ แล้วก็ขอบคุณมากคือผมดีใจ โอเคละเราดีใจที่งานที่เราตั้งใจและทีมที่เราทุกคนทำสุดความสามารถจริงๆได้ได้ได้คลอดแล้วแต่ที่ดีใจกว่านั้นผมดีใจที่ว่ามีพี่ๆน้องๆแฟนๆที่เขารอเยอะ
คลอดแล้ว ครับ ครับ
เขาจะได้ดูแล้ว
ใช่
ผมผมอยากให้เป็นการ enjoy ร่วมกันตลอดสามเดือนนี้เลยครับ
ครับ
กับกับการรอคอยตั้งแต่ <laughs> ที
ที่ที่ teaser ออกมา
trailer ตัวแรกเนาะ
ครับ
trailer ตัวที่สองก็แล้ว
เออ เออ
มันมันถึงถึงจุดที่เราจะต้องปล่อยความฟินให้ทุกคนได้ได้รับชมกันเนาะ
ครับ
ครับ
อาโป
ครับมันมีอะไรที่มันมากกว่าความฟินแน่นอนมันมันคือทุกคนได้รับความสุขที่แบบอบอุ่นอย่างแน่นอนว่า เป็นมนุษย์สองคนที่มีความเป็นธรรมชาติมากเขามาเติมเต็มกันแล้วเป็นสิ่งที่กำลังจะบอกกับคนดูว่าเฮ้ยมันมีคนอย่างเงี้ยอยู่บนโลกนะแล้วก็มันมีความสัมพันธ์แบบเนี้ยอยู่บนโลกงั้นทุกคนที่อยู่บนโลกเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะมีความสุขเช่นกันครับ
ความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นใน KinnPorsche The Series มันคืออะไรครับ
ผมมันมีความสัมพันธ์มากมายหลายหลายรูปแบบ
ครับ
จริงๆต้องบอกว่าความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบไหนกับครอบครัวกับเพื่อนพ้องกับคนที่ทำงานร่วมกันรวมไปถึงกับคนรักเนี่ย มันสวยงามหมดหมดทุกแบบ
อืม ใช่ใช่
ในเรื่องนี้เราจะเห็นทุกทุกรูปแบบในเรื่องของความสัมพันธ์ซึ่งเป็นแก่นหนึ่งที่ผมว่าสำคัญโดยเฉพาะสำคัญกับสังคมปัจจุบันและอนาคต
ใช่ใช่ใช่
ครับ
อโปล่ะ
ก็ เราไม่ได้ แสดงให้เห็นความรักของแบบแค่แบบคนรักเท่านั้นมันมีเอ่อคนรักที่ไม่ใช่แบบ romantic way อาจจะมีแบบของพ่อแม่ของครอบครัวอะไรเงี้ยซึ่งโปว่าเอ่อแล้วก็ของพี่น้องซึ่งโปว่ามันอบอุ่นมากๆนะ คิดว่าคนดูจะได้ enjoy ไปบางคนที่อย่างสถานการณ์เงี้ย เขาเขารู้สึกแบบสิ้นหวังหรือว่าแบบท้อแท้อะไรเงี้ยว่าแบบ เออเขากำลังทำอะไรอยู่นะโปคิดว่าเรื่องนี้เป็นการเติมเต็มแล้วก็เป็นการบอกว่าเขาว่าเฮ้ยยังมีพวกเราอยู่ enjoy ไปด้วยกันแล้วก็มีความสุขกับทุกวันเถอะพวกเรายังมีพวกเรายังอยู่ได้เลยอะไรเงี้ยพวกคุณก็อยู่ได้เช่นกัน
ซีรีส์ ซี ซีรีส์เรื่องนี้ต้องการสื่อสารอะไรกับคนดู
ซีรีส์เรื่องนี้ต้องการบอกคนดูว่าทุกคนบนโลกเท่าเทียมกัน นั้นแล้วก็ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีความสุขทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้เป็นตัวเองที่เขาอยากจะเป็นอย่างเช่นตัวละครคินคือตัวละครที่ โปชอบมากตัวหนึ่งในชีวิตนี้โปรู้สึกว่า อ่าคืออย่างคินน่ะเขาชัดเจนว่าเขาอ่ะ preference คือความชอบคือเขาชอบผู้ชายแต่แต่เหนือกว่านั้นอ่ะมันคือการที่ เขารับผิดชอบต่อครอบครัวรับผิดชอบต่อความรู้สึกของคนอื่น รับผิดชอบต่อหน้าที่การงานซึ่งโปว่าไอ้พวกเนี้ยมันมันคือสิ่งที่เขารับผิดชอบได้ดีและส่วนความชอบส่วนตัวเนี่ยอันนั้นมันเป็นมันเป็นเรื่องมันส่วนตัวมากๆงั้นคนอย่างเงี้ยเขาก็สามารถใช้ชีวิตปกติในสังคมได้อย่างมีความสุขซึ่งโปว่า คนดูจะได้รับสิ่งนี้แหละว่า พวกคุณก็มีสิทธิ์ที่จะมีความสุขเช่นกัน
แต่ละ character ไม่ไม่ว่าในเรื่องหรือว่าในชีวิตจริงแต่ละคนแต่ละ character มีเสน่ห์ในตัวเอง
ใช่ใช่
จริงๆแล้วถ้าไม่มีหลาย character มารวมกันก็ไม่ไม่ไม่เกิดความความสวยไม่เกิด
จะจะไม่เกิด KinnPorsche ขึ้น
KinnPorsche ด้วยแล้วก็ไม่เกิดอะไรที่สวยงามแบบที่เราเจอกันอยู่ในสังคมครับ
ใช่
มายบอกถึงตัว
ครับ
คิน
ใช่ครับเรื่องคินครับ
บอกถึงตัวคินหน่อยว่าอยู่กับเขามาพักหนึ่งแล้ว
เป็นยังไง
มันเป็นยังไงบ้าง
จริงๆผมรักคินมากแล้วก็ต้องบอกว่าคินเป็นเป็นเป็นเอ่อคนที่มีเสน่ห์มากจริงๆสิ่งที่มีเสน่ห์ที่สุดของคินเนี่ยคือความชัดเจน ไอ้เรื่องความชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความชอบการตัดสินใจความชัดเจนในการ ลงมือทำอะไรก็ตามไอ้เรื่องนี้เป็นเสน่ห์ที่สุดซึ่งแม้ว่าเขาต้องแบกรับอะไรก็ตามมากมายในเรื่อง แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่เขาต้องการก็ไม่เคยหายไปไหน หมายความว่าเสน่ห์มันจะเกิดถ้าเรามีความรู้จักตัวเองมากพอแล้วก็
รักในสิ่งที่ตัวเองเป็นสิ่งที่ตัวเองทำ
ใช่แล้วก็กล้าที่จะ express ออกไปมันไม่มีสิ่งไหนบนโลกผมเชื่อว่าไม่มีอะไรบนโลกที่ ทุกคนจะชอบ
ถูกหรือผิด อืม
ไม่มีทุกอย่างไม่มีอะไรก็ตามที่ทุกคนชอบเหมือนกันทั้งหมด แต่ มีสิ่งที่ทำให้ตัวเองสามารถเข้าใจตัวเองและรักทุกคนได้เราเราสามารถทำได้มันขึ้นกับเราเป็นเป็นเป็นจุดเริ่มก่อนความหมายของผมครับ
อโปล่ะอยู่กับอยู่กับพอสมาตั้ง
พอสมานาน
พักหนึ่งแล้วเขาเป็นยังไงบ้าง
จริงๆตั้งแต่อ่านบทแล้วนะอ่านบทแล้วก็รู้สึกว่า โปกับพอชเราต้องสนิทกัน
อืม
แล้ววันนี้เราคือโปสนิทกับเขามากคือโปรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่น่าสนใจมากเขาเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองเขาเป็นคนที่ไม่แคร์โลกเขาเป็นคนที่ รักความยุติธรรมแต่ว่าไอ้เปลือกพวกนี้ ลึกๆข้างในเขาเป็นคนที่ปากไม่ตรงกับใจเขาเป็นคนที่ มองโลกในแง่บวกงั้นหมายความว่าเฮ้ยคนอย่างเงี้ยมันมีอยู่จริงในสังคมซึ่งเรากำลังบอกพวกเขาว่าจงเป็นแบบที่เป็นเถอะจงเป็นธรรมชาติเถอะแล้วก็ enjoy กับชีวิตไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจะเป็นจะจะจะเป็นอะไรจะชอบอะไรก็ตามสุดท้ายมันสวยงามเสมอ
การที่ตัวละครสองตัวมาเจอกันเคมีอะไรที่ที่ดึงดูดเข้ามาหากัน
เป็นการเติมเต็มกันและกันซึ่ง
ยังไง
ถ้าบอกนี่คือ spoil แล้วนะ
ใช่มันมันมันเป็นมันเป็นเสน่ห์ของเรื่องถ้าตอบจะ
คือ ใช่ คือคือจริงๆต้องบอกว่าอันนี้คือแก่นของเรื่องเลย เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก คือจริง ๆ เรื่องเราคือ love story เป็น love story ระหว่างคินและพอชคือพอชคือเป็นเสาหลักของบ้าน
อืม
เขาไม่มีพ่อแม่อะไรเงี้ยเนี้ยเขาเขาต้องการสิ่งนี้เขาต้องการอ้อมกอดอย่างเงี้ย ซึ่งคินมาเติมเต็มเขา และพอชเติมเต็มคินในคินในความรักอิสระที่หลายคนอาจจะมองไม่เห็น อาจจะมองว่าเขา tough อาจจะมองว่าเขาแบบรับภาระเยอะแยะมากมาย แต่จริงๆแล้วสองสองตัวละครเนี้ยมันเติมเต็มกัน ซึ่ง น่าดูอ่ะ ต้องดู
โลกสองใบที่ต่างกันสุดขั้วครับเอ่อ
ไม่
ใช่
พอต้องมาเจอกันความสัมพันธ์ที่มาเติมเต็มก็เรื่องหนึ่งซึ่งมันน่าสนใจมากแล้วนะครับแต่แต่โลกสองใบที่มันต่างกันสิ้นเชิงเนี่ยมารวมกันมันจะมี moment ต่างๆเหตุการณ์ต่างๆพฤติกรรมต่างๆจากคนสองสองโลกเนี่ยที่มันทำให้เกิดเฮ้ย อย่างนี้ก็มีเหรอวะหรือว่าอย่างนี้มันคือสิ่งที่แบบทำไมมัน มันมันสุดขั้วจังเลยประมาณนี้ครับ
อย่างนี้พูดถึงกันและกันหน่อย
ครับ
เราเราเป็นผู้ร่วมงานกันที่ดีแค่ไหนแล้วก็ support กันแค่ไหน ไม่ก่อน
ก็จริงๆดีมากกับโปเนี่ยตั้งแต่รู้จักกัน กลับมารู้จักกันวันแรกจริงๆเราเคยเจอกันเป็นสิบปีแล้วแต่ว่าพอกลับมารู้จักกันวันแรกที่ cast เอ่อ จริงๆโปบอกว่าเป็นคนเดียวในวันนั้นที่โปคุยด้วย
เหรอ
เพราะว่าคนอื่นไม่ยอมคุยด้วยกับโป พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
ทำไมอ่ะ
ก็ก็เราได้มาคุยกันจริงๆแล้วเรื่องที่คุยกันตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้มันก็มันเป็นเรื่องที่ทั้งทั้งเป็นเรื่องของ common interest หรือเรื่อง mindset ลึกๆเนี่ยมันมีความคล้ายกันมากมีความสนใจเหมือนกันมีความคิดที่เหมือนกันมีการตัดสินใจและที่สำคัญตั้งใจทำงานมากผมว่าเป็นเสน่ห์ของเขาซึ่งซึ่งผมต้องขอบคุณเพราะว่าเขาแนะนำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างรวมถึงเป็นน้องที่น่ารักมากๆขอบคุณอีกทีขอบคุณอีกที
น้องน้องน้องรักแล้วครับ
น้องน้องน้องรักว่าไง
ครับ ก็ พี่มายเป็นคนที่ละเอียดอ่อนมาก
ครับ
แล้วก็เป็นคนที่ตั้งใจทำงานเหมือนกัน
ครับ
คือผมรู้สึกว่า ถ้าวันนี้ไม่ใช่พี่มาย เป็นคินเราก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าแบบจะเป็นใครวันนี้ก็แบบดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับคนแบบนี้ คิดว่า อย่างโปก็เป็นคนหนึ่งที่ sensitive แล้วพอเราคือคนที่ใส่ใจรายละเอียดเหมือนกันแล้วมาเจอกันเนี่ย คิดว่า เป็นการทำงานที่ดีและเชื่อว่าการพูดในฐานะตัวละครน่ะ ก็น่าจะพูดไปด้วยความสุขแน่นอนครับคนดูจะได้รับสิ่งนั้น
ทุกฉากแอคชั่นทุกฉาก love scene ช่วยอะไรกันบ้าง
สี่ ซับต่อกันยังไง
คือพอ
อืม
คือพอเราสนิทกันเราไว้ใจกัน ซีนมันเลยแบบจากทุกซีนที่ยากคือแบบคือตอนอ่านบทคือแบบว่าอย่างพี่ปอนเงี้ยพี่ปอนที่เขาเป็นผู้จัดเนี่ยเขาก็พัฒเขากำกับด้วยและพัฒนาบทด้วยเขาถามว่าเฮ้ยไอซีนนี้คือมีความเห็นกันว่าไงบ้างพอเราอ่านแล้วแบบ จริงเหรอเพราะมันมันแทบจะไม่เคยเกิดขึ้นเลย ในซีรีส์ที่เราเห็นกันปกติเงี้ยแล้วพอ พอคุยกับพี่ไมค์พี่ไมค์ก็ก็ก็ comfort เราได้ดี ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะผ่านไปได้ดี เสร็จปั๊บพี่ปอนก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะกันคนให้นะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะเหลือแค่พี่ปอนพี่โขม แล้วก็ตากล้อง โอเคไหม แล้วก็คือเราเชื่อตัวพี่ใหม่ละมันเลยกลายเป็นแบบ love scene หลาย ๆ ซีนที่ คือคือคือมากกว่าการที่ having sex กันมันคือความสวยงามที่เกิดขึ้น มันคือความสวยงามของสองตัวละครที่รักกันของคนสองคนที่รักกัน
เพราะมันสวยมากใน trailer บอกหน่อยสิมันจะมีใช่ไหม
ของจริงสวยกันแน่นี่นะครับ
โอ้
จริงๆ trailer ที่เห็นเนี่ย ขอโม้นิดนึง
อ่ะ
หนึ่งส่วนเก้าสิบเก้า
อืมหมูป้า
ต้องลองดูพรุ่งนี้แล้ว
เออเปิดเรื่องมาเจอเลยเหรอ
ไม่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 
ยังยังยังมันจะรีบร้อนไปรีบรีบไปนิดนึง
รีบไปเหรอ รีบไป
เออ
ครับผม
อ่ะไมค์มันในมุมของไมค์มั้ง
ก็จริงๆแล้วเอ่อถ้าเรื่องของระหว่างสองคนเนี่ยเอ่อน้องช่วยยังไง คือน้องแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย ก็คือน้องเปิดใจ แล้วน้องก็เขาเรียกว่าพอเขาเปิดใจแล้วเราก็เปิดใจเหมือนกันมันก็เข้ากันได้โดยโดยธรรมชาติ อันนี้อย่างแรกก่อน และที่มากกว่าเรื่องเทคนิคการแสดง เรื่องพวกนี้น้องเขาเป็นคนใส่ใจละเอียดมาก แล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถการแสดงสูงเขาก็จะ act ให้ไม่ว่าจะเป็นหลังหลังจอหรือว่าขณะที่ทำการแสดงมันจะมีวิธีการบางอย่างเนาะเวลาทำการแสดงที่มันรู้แหละว่าคนนี้กำลังอุ้มชูช่วยอยู่ และต้องและต้องบอกกับทีมด้วยว่าทีมก็ช่วยมากครับ จริงๆ love scene หลาย ๆ ซีนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ sensitive มากกับเรื่องของสมาธิ เขาก็ทำการทำฉากปิดบ้างหรือว่า หรือว่าช่วยหลาย ๆ อย่างที่ทำให้เรารู้สึก comfort ที่สุด คือทุกคนให้เกียรติกันมาก แล้วก็ต้องขอบคุณทีมงานณตรงนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ใช่
มีอะไรจะบอกด้อมพวกเราไหมคะ
ก็เลยจะบอกดอมก็ดอมพวกเรา
มีอะไรจะบอกด้อมพวกเราไหมคะ
อ๋อ
ก็ดดีใจครับที่รู้ว่ายังเดินและวิ่งอยู่พร้อมๆกัน ก็วันพรุ่งนี้ครับ KinnPorsche The Series เริ่มแล้วที่ช่องวันหรือแอปพลิเคชัน iQIYI นะครับ เวลาเที่ยงคืน ซึ่งเราวิ่งต่อกันไปพร้อมกัน
ครับ
อ่าแล้วรับรองว่าเหมือนจะขึ้น roller coaster แน่นอน ที่มันจะพาฟุ๊บฟุ๊บโปเชื่อว่าคนดูจะต้องรู้สึกว่าแบบนี้ก็มีเหรอเพราะว่าทุกครั้งที่โปอ่านบทอะโปกับพี่มายอ่านบทอะก็ถามพี่ปอนว่าคือคือเขาเป็นคนเขียนไงก็ถามว่าเฮ้ยพี่งี้คนดูไม่ตายเลยเหรอแล้วเขาบอกก็ลองดูอะไรเงี้ยเออ
เพราะเพราะคนเล่นอ่านคนเล่นก็หัวใจเกือบวาย
เออคนเล่นก็แบบโอ้
ก่อนจะเล่น เอางี้เลยเหรอวะเอางี้เลยเหรอวะ
ใช่ใช่ใช่
มีเยอะ
อ่าไม่
ก็ถ้าถ้าวิ่งแล้วเหนื่อย เดี๋ยวผมเอาเกลือแร่เติมให้ตลอดทาง
เอายาดมให้ด้วย
แต่ถ้าขึ้นรถไฟเหาะแล้วรู้สึกจะไม่ไหวลงมาเดี๋ยวเติมออกซิเจนให้
อ๋อ
แสดงว่าดูดูเรื่องนี้ต้องมียาดมมีเกลือแร่พกไว้อยู่
แล้วก็ต้องมีกรรไกรตัดเล็บตัดเล็บระวังเวลาจิกเนื้อตัวเองแล้วเลือดไหล
อ๋อ เออ
จริงๆผมพูดจริงๆนะเพราะว่าผมเองทุกครั้งที่อ่านอ่านบท เนี่ยขนก็ลุกแล้ว ขนลุกเลย ทุกครั้งที่อ่านบทมันจะมีความเซอร์ไพรส์หลาย ๆ อย่าง ที่เราเองก็แบบยังถามเขาตลอดว่าเฮ้ยพี่เอาอย่างนี้เลยเหรอวะเอางี้เลยเหรอมัน
ใช่ อืม
คือไม่ใช่ว่ากลัวนะ แต่ว่าเป็นแบบโอ้โหมันทำไมมันกล้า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 แสดงออกขนาดนี้กล้าเล่าแบบนี้ซึ่งเป็นเสน่ห์มากต้องติดตามครับ
อืม
KinnPorsche The Series ครับ
อ่ะ
ฝากเลยครับ
ฝากเลยค่ะบอกว่าบอกทุกคนเลยว่าเอาอย่างนี้เลยเหรอมันต้องอย่างนี้เลยเหรอแค่ไหนเวลาอะไรที่ไหนอย่างไร
โอเคครับ
มานี่ลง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 
โอเค
น่าจะเป็นลมแล้วนะ
ขอให้ทุกคนทำใจสบายๆ แล้วก็เปิดใจรับให้เต็มที่ เพราะว่ามันเหนือความคาดหมายแน่นอน แล้วก็มุมกล้องต่างๆ พวกเราแบบเต็มที่กันสุดๆ เชื่อเชื่อว่า กำลังใจของทุกคนน่ะจะเติมเต็มพลังใจให้กับ โบพี่ไมค์ ทีมงานแล้วก็แบบทุกๆคนที่ทำเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ ก็ฝากด้วย KinnPorsche The Series ที่ช่องวันนะครับ เวลา ห้าทุ่มแล้วก็แอปพลิเคชัน iQIYI นะครับ แบบ uncut ดูกันเต็มๆเลยเวลาเที่ยงคืนจ้า
ไม่
ดูสนุกม่วนแน่นอนครับ